ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะกิน L-cysteine แล้ว หรือว่าอาจจะกินกลูตาไทโอนแล้วทำไมมันก็ยังดูไม่ขาว หรือบางคนดูขาวแบบซีดๆ เพราะว่าเราลืมกระบวนการที่สำคัญที่สุดไปเลยค่ะ นี่คือวิธีที่ง่ายและครบถ้วนที่สุดในการที่เราจะมีผิวขาวในแบบที่เราต้องการค่ะ ต้องบอกว่าเรื่องของความขาวเนี่ยมันเป็นความต้องการลึกๆในจิตใจของผู้หญิงส่วนใหญ่ในเมืองไทยเลยนะคะ แต่เราคงไม่อยากที่จะขาวแบบซีดขาวแบบวอกถูกไหมคะ เราก็อยากจะขาวแบบ healthy skin ขาวแบบขาวอมชมพู ขาวผ่อง ไอผิวขาวแบบ healthy skin เนี่ยคือหมายถึงยังไง คือผิวของเราอะค่ะจะต้องเรียบเนียนแต่เวลาแสงมันตกกระทบเนี่ยมันก็จะสะท้อนออกไปแล้วแบบดูมีออร่า หมายถึงว่าการอักเสบบนผิวหรือการที่ผิวมีปัญหาต่างๆเนี่ยมันจะต้องถูกขจัดไปจนหมดนะคะ และรวมถึงพวกรอยแดง รอยดำต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเกิดจากสิวนะคะ อะไรต่างๆเหล่านี้มันจะต้องจางไปอย่างรวดเร็ว ถ้าเกิดว่ามันเกิดมีการอักเสบเกิดขึ้น หรือรวมถึงความมันบนใบหน้าที่มันทำให้เกิดความหมองคล้ำ ทั้งหมดเนี่ยล้วนเป็นต้นเหตุที่มันทำให้ไม่เกิดผิวขาวในแบบที่เราต้องการ ถ้าพูดถึงเรื่องของความขาวเนี่ยทุกคนจะปิ๊งขึ้นมาก่อนเลยว่ามันคือกลูตาไทโอน กลูตาไทโอนเนี่ยมันเป็นโปรตีนโมเลกุลใหญ่ ที่ไม่สามารถดูดซึมเข้าไปสู่ร่างกายได้ กลูตาไทโอนเนี่ยนะคะมันประกอบด้วย L-cysteine ไกลซีน แล้วก็กลูตาเมต แต่ในร่างกายเราอะค่ะมันมีไกลซีนแล้วก็กลูตาเมตอยู่ในปริมาณมาก ดังนั้นเนี่ยตัวที่มันจะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะสร้างกลูตาไทโอนในร่างกายได้มากหรือน้อยเนี่ยคือ L-cysteine นะคะ ถ้าเราต้องการจะเพิ่มกลูตาไทโอนในร่างกายเนี่ยค่ะ ให้เราเติม L-cysteine เข้าไปในร่างกายทำให้ร่างกายเราสร้างกลูตาไทโอนขึ้นมาในปริมาณที่มันมากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อเราอายุ 30 up อะค่ะ การสร้างกลูตาไทโอนมันลดลงนะคะ กลูตาไทโอนเนี่ยนะคะคือ master antioxidant เลยที่มันสร้างออกจากร่างกาย เขาทำหน้าที่หลักๆด้วยกันนะคะทั้ง 3 กระบวนการ อันแรกเลยคือเขาเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงมากในการจัดการกับตัวที่มันทำให้ร่างกายเราหรือเซลล์เราอะค่ะมันเสื่อมนะคะ ดังนั้นพวกการอักเสบอะไรต่างๆเนี่ยตัวกลูตาไทโอนเนี่ยจะเข้าไปช่วยจัดการ อันที่ 2 คือกลูตาไทโอนเนี่ยมันช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันนะคะให้กับร่างกายรวมถึงลดกระบวนการการอักเสบต่างๆที่ผิวอย่างชัดเจนนะคะ อันที่ 3 นะคะกลูตาไทโอนเนี่ยเป็นตัว detoxification ทำงานที่ตับโดยเฉพาะ มันจะไปช่วยจัดการกับพวกสารเคมีโลหะหนักนะคะยาฆ่าแมลงต่างๆ หรือรวมถึงยาพาราเซตามอลที่มันเกินขนาดนะคะกลูตาไทโอนจะไปขจัดออกแล้วทำให้ตับเนี่ยไม่ทำงานหนักจนเกินไปนะคะแสดงว่ามันได้ในเรื่องของสุขภาพแน่นอน แต่สิ่งที่ได้มากกว่านั้นที่หลายๆคนเอามาใช้ในกินแล้วมันขาวขึ้นเพราะว่าอะไร มันไปช่วยยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนส แล้วทำให้กระบวนการการสร้างเม็ดสีผิวอะค่ะมันลดลง และทำให้ผิวของเราเนี่ยดูกระจ่างใสดูขาวขึ้นนะคะ อันนี้คือผลจากกลูตาไทโอน ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะกิน L-cysteine แล้ว หรือว่าอาจจะกินกลูตาไทโอนแล้วทำไมมันก็ยังดูไม่ขาว หรือบางคนดูขาวแบบซีดๆ เพราะว่าเราลืมกระบวนการที่สำคัญที่สุดไปเลยค่ะ กระบวนการการทำความสะอาดร่างกาย ทั้งในระบบเลือดนะคะ แล้วก็ที่ผิวหนังที่ลำไส้ต่างๆ เพราะหลายๆคนเนี่ยที่หมองที่คล้ำที่อักเสบบ่อยเพราะลำไส้เราอะค่ะมันสกปรกการดูดซึมสารอาหารต่างๆเนี่ยมันเป็นไปได้อย่างไม่เต็มประสิทธิภาพ พวกสารพวก natural chlorophyll ไม่ว่าจะจากอัลฟาฟาหรือ wheatgrass เองเนี่ยค่ะคือมันช่วยกำจัดของเสียแล้วก็ขับสารพิษออกจากร่างกาย ตั้งแต่ในเลือดนะคะทำให้เลือดเนี่ยไหลเวียนดีขึ้น แล้วก็กำจัดพวกสารพิษของเสียต่างๆ ลดสารพิษตกค้างในผิวได้ด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าเราอยากมีผิวขาวใส อย่าลืมกระบวนการการดีท็อกและนอกจากนี้นะคะ เมื่อเราดีท็อกทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เราเติม L-cysteine เป็นตัวกระตุ้นให้มีการสร้างกลูตาไทโอนตามธรรมชาติในร่างกายนะคะ ยังมีสารอีกหลาย ๆ ตัวเลยที่ช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสของผิว ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีหรือว่าสารสกัดจากเปลือกสนนะคะ หรือว่า ALA Alpha Lipoic Acid สารเหล่านี้เนี่ยล้วนมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็มีฤทธิ์ที่ช่วยในให้ผิวเราเนี่ยค่ะ กระจ่างใสขึ้นขาวขึ้นในแบบที่เราต้องการนะคะ แล้วเราก็สุขภาพดีไปด้วยกันด้วยค่ะ